ข้อนี้โจทย์ให้หาเซตคำตอบของสมการ absolute 3 ลบ absolute x เท่ากับ 1 เราใช้สมบัติของ absolute นะครับ ที่ว่าถ้า absolute x เท่ากับ a แล้ว x จะมีค่าเท่ากับบวกลบ a a คือสัมประสิทธิ์ ดังนั้นจากโจทย์ข้อนี้เขาถามว่า absolute 3 ลบ absolute x เท่ากับ 1 ดังนั้น 3 ลบ absolute x เนี่ยจะมีค่าเท่ากับบวกลบ 1 ครั้งแรกเราก็แทนด้วยบวก 1 ก่อน ดังนั้น absolute x ก็เท่ากับ 2 x ก็จะมีค่าเท่ากับบวกลบ 2 หลังจากนั้นเราก็แทน 3 ลบ absolute x เท่ากับลบ 1 บ้าง เราก็จะได้ว่า absolute x เท่ากับ 4 x ก็จะมีค่าเท่ากับบวกลบ 4 ดังนั้นเซตคำตอบของสมการข้อนี้ก็จะมีคำตอบอยู่ มีสมาชิกอยู่ 4 ตัวก็คือลบ4ลบ2 2 และ 4 นั่นเอง